เปิดตัวรักครั้งใหม่ในไอจีคอมเมนต์สนั่นไอจีค่ะ ย้อนไปในปี 2563 ทำเอาโซเชียลต่างสงสัยถึงสถานะความสัมพันธ์กันอยู่สักพักสำหรับซุปเปอร์สตาร์สาวอมิตาทาทายังกับสามีหมอฉัตรดุล ว่าตกลงกันแล้วได้เลิกรากันตามข่าวลือหรือเปล่าทาทายังได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าตนนั้นได้เลิกรากับสามีไปตั้งแต่ปี 2020 ที่ผ่านมา เผยว่าเรื่องของลูกตอนนี้คุณหมอก็ยังช่วยเลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เพราะเราจบกันในช่วงเวลาที่เรายังคุยกันได้ ล่าสุดทางสาวทาทายังได้โพสต์ภาพคู่หนุ่มหล่อนั่งอยู่ข้างกาย บรรยากาศริมทะเลพัทยาลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความเอาไว้อีกค่ะ ซึ่งทางด้านหนุ่มข้างกายก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน สาวทาทายังตอบกลับอีกด้วยแปะเอาไว้ในข้างล่างคอมเมนต์ค่ะ แฟนๆ ต่างก็คอมเมนต์ชมหนุ่มหล่อข้างกายว่าแม่งานดีมา